นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่องค์สมเด็จ
แด่องค์สมเด็จ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ไกลจากกิเลส
ผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้ชอบ
ตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง
ได้โดยพระองค์เอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
พร้อมด้วยเครื่องสังฆทาน
พร้อมด้วยเครื่องสังฆทาน
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
เพื่อร่วมสร้างเจดีย์
เพื่อร่วมสร้างเจดีย์
วัดหนองหูลิงแห่งนี้
วัดหนองหูลิงแห่งนี้
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สืบทอดพระศาสนา
สืบทอดพระศาสนา
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝน
ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝน
พร้อมเครื่องสังฆทาน
พร้อมเครื่องสังฆทาน
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
และร่วมสร้างพระเจดีย์นี้
และร่วมสร้างพระเจดีย์นี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีสุขภาพจิตที่ดี
มีสุขภาพจิตที่ดี
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ประกอบกิจการงานใดๆ
ประกอบกิจการงานใด
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ๆมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เออถวายอ่ะพอแล้ว
สาธุ พ่อ
อ่านะ โอเค
บารมี
อ่ะ
น้ำดื่มกินแล้วเนาะ
แตะแตะปั๊บโอเคครับอ่า
อ่าทีนี้เรา
อ่า
วันนี้เราได้มาร่วมสร้างเจดีย์อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษก็ได้นะยายนะ
เอาแม่
ยะถาวาลิวะหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนะละโสยถามณิโชติละโสยถา สัพพีติโยวิวัชชตุ ความจันไลทั้งปวงจงบำลาไป สัพพโลโควินัสสตุ โลกทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายจงอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
เอ่อ
เจริญพรนะให้มีความสุขความเจริญกันนะโยมนะ
เอา นั่งคุกเข่าขึ้นได้บัดนี้รับพรแล้วก็กราบลาพระอาจารย์ กราบ
อ้าวสาธุ
กราบ
สาธุ
กรา
สาธุอ่าดีแล้วนะโยมนะ
บ ที่ได้กราบลาพระอาจารย์นะครับก็ผู้เฒ่าพาเที่ยว
ผู้เฒ่าพาเที่ยว
ครับผม
อ๋อตัดต่อเองบันทึกเสียงเองถ่ายเองแสดงเอง อ๋อเยี่ยมเลย
<laughs>
ดีแล้วละหน่อยโยมมีความ
ครับผม
มีความสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีได้เก่งเลยผู้สูงวัยไม่ตกยุค